ตาย
ผมไม่รู้ระยะหยอก
Surprise, motherfucker.
เต็มเอาละครับผมและถ้าไม่อยากจะตาบอดเพราะช่องของผมนั้นมีแสงสะท้อนต่างๆเยอะแยะมากมายผมแนะนำเป็น Ophtus Falcon เลยนะครับผมหนึ่งใน Exalted Stainless Steel Series Design สุดล้ำไม่ซ้ำใครมากับวัสดุสุดพรีเมียมทนทานนานสิบปีประกอบด้วยช่างฝีมือดีไม่ว่าจะเขย่าขยี้ไม่ต้องกังวลไม่ว่าจะเล่นเกมท่องเที่ยวทำงานหรือมาตัดต่อที่ใช้เวลานานไม่มีหมดสนุกลุยเลย Ophtus Falcon พิเศษสำหรับช่วง สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ลดสะใจทันที สามร้อย บาท และอย่าลืมใส่คีย์โค้ด naklas ลดทันทีอีก หนึ่งร้อย บาทเลยครับผมคำเตือนรีบซื้อก่อนของจะหมดเดี๋ยวจะอดลุ้นเพ ห้า ช่วงโปรโมชั่นนะครับหลุดโฟกัสลากหัวไม่คมแดงทั้งกระดานนี่เลย Quantum เครื่องดื่มโคตรฉ่ำเปรี้ยวหวานลงตัวให้ความสดชื่นสดใสโฟกัสไม่มั่วเล่นเกมได้รัวไม่ต้องกลัวคาเฟอีนกินเป็น routine ก็โคตรดีเพราะกระปุกนี้ไม่เติมน้ำตาลกินได้โคตรนานตั้งสี่สิบแก้วถ้าสนใจแล้วอย่าลืมใส่โค้ด naklas ลดทันทีหนึ่งร้อยบาทไปจัดกันเลย Quantum ไม่มีผลในการป้องกันหรือรักษาโรคโปรดอ่านฉลากก่อนบริโภคลองเหอะอร่อยสุด ดวงดีชาตินี้ไม่ต้องรอชาติหน้านะครับผมสำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเต็มสายกาชาแนะนำเป็น ซี จี ซี Thailand เลยนะครับบอกเลยว่าสะดวกปลอดภัยบริการดีนะครับลิงก์อยู่ข้างล่างเลย ซี จี ซี Thailand ครับผมและถ้าไม่อยากจะดวงกากและพลาดโปรโมชั่นดีๆผมขอแนะนำนี่เลย Razer Gold เติมง่ายสะดวกหาซื้อได้หลากหลายช่องทางไม่ว่าจะเป็น ไลน์ แอด Lazada เคพัทหรือแม้แต่เซเว่นกูไปกดก่อนละลิงก์ Razer Gold อยู่ข้างล่างเลย ไปไหนไปไหนครับ
วางมันนี่เกิดไหม
มันชุบมันชุบมันชุบ
ไม่เกิด เนี่ยตรงเนินโล่งๆฝั่งตรงข้ามเกิดหนึ่ง
เอ๊ะตรงนี้ตรงนี้ไม่ค่อยเห็นคนเกิดประจำเฮ้ยมาไปนอนดักดีกว่าคนวิ่งผ่าน
ผม <laughs> ผมได้หัวหนึ่งก็ตรงนี้แหละ <laughs> ภาพมันยังโหลดไม่เสร็จเลยยังยืนนิ่ง
นี่ปะจริงๆจานจะไปนอนดักที่เลยบ้านหลังนี้ไปอะไปปะสูตรจานไหม
ๆได้
ตายหมดแล้ว
ไปไปสู่จานนั้น
เอ็ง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 ไปดักสะพานก็ได้ เฮ้ยคน scav หรือว่าคนวะ scav scav มั้ง scav แหละ scav แหละถ้าคนคงเป็นคนที่แบบแสดงเหมือนมาก แม่งจะทัน ทันข้ามหรือเปล่าวะ เนี่ยมันยิงซะแล้วว่ะเดี๋ยวทันปะเนี่ย
ใช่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  อ๋อตรงหินนะอาจารย์ หินที่เกมนั้นพี่ออฟตายอะ
เนี่ยจานจานจะมานอนดักตรงนี้ไว้ทุกทีเวลาจานเล่น
เก็บไปอย่าง
เฮ้ยมีมีมีหน้าจานเลย
ยิงผมวะ scav หรอ
ข้าคือบุตร
ตะโกนอยู่นะ
วิ่งข้ามมาเลยจ้ะ
เอ้ยไม่
ไข่ไหม
กลัวเป็นคนเลย
น่าจะ scav อะมันยิงผมอะ
ยังอยู่ปะยังขึ้นอยู่ปะ
มันอยู่
เล่นอยู่คนเดียว
อยู่อยู่อยู่โอ้โหลุกพอดีว่ะลงไปละ
โอ้โห
วิ่งไปแล้วนะ
อ๋อไอ้นั้นแน่เลยที่เขาเรียกกันนะ
ตาย ขอ อี เอ็กซ์ พี ได้ไหม
ยิงไงจ้ะผมยิงไม่โดนระยะเท่าไหร่ไม่รู้
ยิงไปแล้วมีสองตัวเหรอมีอีกไหม
ใช่ใช่ฝั่งขวาหลบไปละ
ขาดตัวเดียว
วิ่งย้อนมาจ้ะ เฮ้ยมีคนมีคนมีคนบนเขาสไนด์
โอเค กำลังไป เชื่อมาเองตาโคตรดีเลยวะเจ็บแปด
นั่งแบบโง่ๆเลยจ้ะแต่ยิงนะ
ดังแบบโง่โง่โอริโอเลยใช่ไหม
วัดระยะ
ไกลแค่ไหนอะ
มันอยู่บนเขาไอ้เนี่ยต้นไม้แห้งอะ
เห็นละ มึงนะ
จันวัดสไนด์วัดมุมอะผมไม่รู้ระยะหย่อน
Surprise, motherfucker.
เยี่ยเต็มเต็มเขาเลยฮะแป๊บนึงหามุมก่อนซูมโล่งเกินยืนเป็น Avengers เลยเต้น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 
เอามุมที่คิดว่าจันชัวร์ยิงตกไป
เจอแล้ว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 แป๊บนึงนะโหไม่ได้หรอกตรงเนี้ยวัดเหลี่ยมกันอย่างเดียว เชี่ยมันลงมาแล้ววะเหล่า Avengers ผู้ทรงคุณธรรมลงไปหนึ่งคนโดนแน่นอนแต่เท่าไหร่ไม่รู้แล้วยิงมุมนี้ไม่มีทางสวนได้แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
น้ำจันออกซ้ายไปสะพานเดิมก็ได้ไปทางที่จันดักตอนแรก
เชี่ยยิงล่อเมื่อกี้
รอไอ้ตะแคบยิง นี่ไง
เฮ้ยเหี้ยเสียงเดิมเลย ฮ่า
อาจารย์ airdrop มาไปดัก airdrop ไป
เฮ้ยมันมันมัน มานาโกคนอยู่บนอากาศแล้วนั่นน่ะใครยิงอ่ะ
โอ้โห
มีคนตาม
อ๋อโอเค
อันนี้ลง
เชี่ยเป็นเสียงที่กูกลัวกูรีบวิ่งเลยเมื่อกี้ ใครจะอยู่ก็อยู่กูไปอ่ะ ใครยิง ใครยิงอ่ะได้ยินปะ
นะครับ ยิง
มีคนยิงตะแก๊บไม่ใช่หรอ ใครอ่ะใครอ่ะใครอ่ะ
ผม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 บนเขา
ใช่หรอเฮียโคตรน่ากลัวโอเค
มันไม่อยู่แล้ว อาจารย์เห็นกี่ตัวเมื่อกี้
สองหนึ่งสาม
น่าจะลงรอทะเล ไปดักริมน้ำก็ได้นะอาจารย์เผื่อมันวิ่งข้ามกัน มันต้องออกนอตอยู่แล้ว
เอาไงให้ตามไปดักต่อหรือว่าพอแค่นี้
ก็ดักต่อเลยเพราะว่าเดี๋ยวมันต้องออกนอตอะไม่นอตก็ชอไลน์ชอไลน์ผมดักอยู่
จะดักตรงไหนแล้วเนี่ยน็อต
สะพานนะอาจารย์มันต้องข้ามสะพานกับ ริมทะเล บางทีมันออกช้ากันเลยแบบ
เฮ้ยหน้าผมเลยสองสามตัว ไปมาเรียบน้ำไปถึงสะพานแล้ว
โอเค ได้ไหมลุงผมยิงได้อยู่ใช่ไหม
โดนโดนแต่ไม่แต่ไม่ตายเจ็บเจ็บ อยู่ไหน
ผมอยู่ในบ้านที่จันไข่กุญแจ
หน้ารถตัว ตายไปตัวอีกตัวไม่รู้ ระวังด้วย ตายอีกตัว แม่งท้องแตกว่ะ ไปเด้อ
เต้ใครวิ่ง
ผมผมผมกำลังวิ่งขึ้นเนิน
โอเคผมผม
ท้องแตกท้องแตกท้องแตก ไปพร้อมออกแล้วไปดูไหมดูดีกว่าไป
เอส วี ดี แต่งเต็มอยู่อาจารย์
โน่นโน่นโน่นอยู่ตรงกลาง
เอาไว้ต่อยอดได้
ใช่แหละสงบไกลหมดเลยนะ
ใช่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 เนี่ยตอนนี้แหละที่อยู่บนเขาอะ หมอกนี้เลย
ทำไม ทำแว่นมันได้เหรอ
ใช่
น่าจะแบบนั้น ตืดตืดตืด เราออกผ่านทูชอไลน์ได้ไหม
ออกได้ออกได้
ไม่ใช่เราเกิดป่าจอไลน์เราออกป่าจอไลน์ได้ด้วยพี่ลึกแค่ มาไหนวะเนี่ย เชียหมอกวะเนี่ย
ไม่มีจ้ะ
มุมเดิมไหม
มุมเดิมเลย
เออ ตัวกูเป็นเหี้ยอะไรสั่นไม่หยุด ทางเดิมเลยระวังโดนจ้องจะเล่นคุณนะ โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันยิงใคร
ยิงพวกข้างหน้า
เออระวังนะรอบที่แล้วแม่งมาทางนี้แหละ ยิงตั้งแต่จานยังไม่โผล่ ป้อมเล็กตายไปแล้ว
ป้อมมันตายแล้ว มีศพอยู่ใช่ไหม
มีมีครับมี
โอเคก็รอนะอาจารย์หามุมที่มันเห็นหัวชัดๆก็ได้นะ
ตรงนี้ปะเหมือนจะสูงสุดแล้วปะตรงเนี้ยเราขึ้นไปสูงกว่านี้ไหม ตรงนี้ไหม
จะแบบมันนอนไง
ไม่ยากอยู่นะหลังจาน จุดนี้แม่งเลยไหมล่ะ เนี่ยสูงสุดแล้วใครเอาสูงกว่านี้ก็
ได้อยู่
เดี๋ยวนะ
ยังเหลือป้อมสูงอยู่ ใต้สะพานมาละ
ตายแล้วไอ้เหี้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ถ้าป้อมนั้นยิงแสดงว่า ถ้าป้อมนั้นยิงแสดงว่าหลังเราหลังเรา เนี่ยเนี่ยมันยิงมาที่ตรงนี้เลยดู stream จานดู stream จานดู stream จาน
เห็นอะไรเนี่ย ยิงใส่บ้าน
โอ้โหอุ้ยใส่กูแล้วด้วย สรุปมันยิงเราใช่ไหมจานจะได้ไปฆ่ามันจริง
อ่าใช่
เด็กเฮียต้องดูอะไรครับ แตก หนีไม่ดูหีแต่อะไรก็ตาม
เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้วสองตัว
ลองวิ่งขึ้นลองวิ่งขึ้นสักพักเลย
จานรู้ศพอยู่ป้อมสูงเห็นปะเห็นหัวปะผมเห็นอยู่นะมุมเนี้ย
โอ้โหยิงโคตรยาก
ข้ามเอ้ยต่ำไป
ปรับตามระยะเลยนะ
ต้องเผื่อนิดนึง
คือหัวมันนิดนึงเกินว่ะ ตรงนั้นอะแล้วกระสุนเผื่อเป๋ปืนเองด้วยอะเขาให้ยิงร้อยเรายิงสองร้อยแปดสิบอะให้อีกเท่าหนึ่งอะ พอยิงร้อยยี่เอง
มันเดินไปฝั่ง
เฮ้ยเอ้ยโอ้โห ตัวป้อมสูงก็ลงเอ้ยตัวป้อมต่ำก็ลงแล้ว
อ้าวตาย ใช่เหรอ รู้เสร็จแล้วเหรอ
เออ ตัวป้อมสูงยังอยู่
อืมป้อมสูงไป ไอ้จานนิ่ง
ไม่ได้
ตาย
ตายแต่มันไม่ได้เลย ต้องยิงหัวมันยากมาก มีป้อมสูงอีกตัวหนึ่งนอนอยู่เลย เฮ้ยลุกแล้วลุกแล้วลุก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 แล้ว เอาตายใครยิงก็ไม่รู้ไอ้เหี้ยคนอื่นยิง เหลือเชื่อรอรอแล้วกันเดี๋ยวไอ้เซตใหม่น่าจะมาเก็บของไอ้เหี้ยนั่นแหละ เห็นไอ้เหี้ยนั่นตายแล้วเสียวเหรอ หินขวาเหรอ เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วสามร้อยหกลองดู นิ่งนะมือ ไป จบ หายได้ไอ้เหี้ยมันโค้ให้เพื่อนอยู่นะเมื่อกี้ส่งเพื่อนมาเอาของอ่ะ
เอ ผมเล่นเองที่เหลือ
โอเค หยิบได้เลยนะ ปิดฉากได้สวยสำหรับชูเตอร์บอล บอกลา ทำแม่งทำแม่งตั้งแต่ไอ้ไอ้เซแกปนี่มันยืนหลบมุมฝั่งนู้นเฮ้ยอีกคนนึงอยู่ป้อมสอง
ตรงไหนพี่
ตึกสองตึกสองวิ่งอยู่ตึกสองโดโดศพ raider อยู่ raider เรายิงไว้ด้วยนะชั่วจริงๆไม่เป็นไรเดี๋ยวดักทางลงครับโดดลงมาเราค่อยแจ๊ะมันแล้วกัน ทางลงกี่เมตรวะสามร้อย สองคนวะหรือว่ามัน scav วะ scav แน่เลยวะ
เรดเดอร์อาจารย์ตั้งนั้น
ไหนๆเราก็เสร็จ quest แล้วเราลื้อยูเซกไปเลยไหมแคมป์ไปเลย
หรืออะไร
ยังคิดว่าจะขึ้นตึกสามไปไหลไปดีปะ หอบ stamina ไม่ลดเลยเหี้ย ไหวไหมเนี่ย
ย้ายมาดูศพพวกนี้
กูตายไปแล้ว เก็บแล้วออกนอตได้ปะลองกดโอดู <laughs> เอาละครับผมและนี่ก็คือความสนุกความร้อยส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับที่ผมพามาแล่นใน stream สดนะครับผมถ้าไม่อยากจะพลาดความสนุกสุดเหวี่ยงเต็มอิ่มเต็มอารมณ์ สามารถรับชมได้ที่ทวิตทีวีสแลชนักลาดไลฟ์ตั้งแต่ช่วงเวลาบ่ายหนึ่งจนถึงสามทุ่มยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กันด้วยนะครับเจอกัน